ศูนย์หัวใจสิริกิติ์จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยง เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2556 ศูนย์หัวใจสิริกิติ์จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยงในโรงพยาบาล ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 3 อาคารศูนย์หัวใจสิริกิติ์ คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารความเสี่ยงในโรงพยาบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรม มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารความเสี่ยงในโรงพยาบาล และสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของตนเองได้ หัวข้อในการอบรมประกอบด้วย การทบทวนประเภทความเสี่ยงและการประเมินระดับความรุนแรง วิทยากรโดยนางกุณฑลา จงตระการสมบัติ หัวหน้างานการพยาบาลผู้ป่วยใน และนางสาวอรอนงค์ เกตเกษร ผู้จัดการความเสี่ยง หัวข้อ Risk Management in Cath Lab วิทยากรโดยนางจำเนียง พัฒนจักร พยาบาลวิชาชีพ งานห้องตรวจสวนหัวใจ มีบุคลากรเข้าร่วมโครงการจำนวนมาก